เรามาดูกันถึงเครือเจริญโภคภัณฑ์กันบ้างนะครับ ชี้ว่านักลงทุนจากจีนเนี่ยมีแนวโน้มจะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากขึ้นครับ เพราะต้องการใช้ประโยชน์จาก เอ อี ซี และรัฐบาลเองก็วางแผนระยะยาวนะครับ แลกเปลี่ยนนักศึกษาเพื่อสานสัมพันธ์เชิงลึกกับประเทศจีนด้วย รองประธานกรรมการบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับหรือว่า ซี พี นายธนากรเสรีบุรีนะครับบอกว่าหลายปีที่ผ่านมาจีนมีนโยบายสนับสนุนให้ผู้ประกอบการลงทุนต่างประเทศอย่างเต็มที่เลยนะครับและประเทศในอาเซียนก็เป็นเป้าหมายหลักด้วย เนื่องจากเห็นโอกาสของตลาดที่มีประชากรมากถึง หกร้อย ล้านคน ภายหลังการเปิด เอ อี ซี เต็มรูปแบบในอีก สาม ปีข้างหน้าครับ โดยเฉพาะประเทศไทยทางจีนเนี่ยนะครับก็ให้ความสำคัญมากที่สุดเลย เพราะว่า มีภูมิประเทศตั้งอยู่ในจุดศูนย์กลางอาเซียน ที่สำคัญก็มีความพร้อมและมีบรรยากาศที่เหมาะแก่การลงทุนมากกว่าประเทศอื่นๆ รอบๆเรานะครับ มีความพร้อมมากกว่าด้วย
ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งที่รัฐบาลไทยควรทำนะครับในรายงานก็คือ โครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษาระหว่างไทยจีน จะเป็นการปูทางให้ทั้งสองประเทศ มีความสัมพันธ์ในในเชิงลึกซึ้งมากขึ้นนะครับ ซึ่งในอนาคตอีก สามถึงสี่ ปีข้างหน้า นักศึกษาที่สองประเทศแลกเปลี่ยนกันก็จะกลายเป็นแรงขับเคลื่อนให้นักลงทุนและการค้าขายเนี่ยขยายตัวอย่างราบรื่นมากขึ้นด้วย
ค่ะ
นะครับคุณมัสุราง สำหรับผู้ประกอบการไทยนะครับก็ควรจะเริ่มมองหาพันธมิตรทางธุรกิจจากประเทศจีนไว้ได้แล้วนะครับ เพื่อรองรับโอกาสที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการลงทุนที่ประเทศจีนเอง หรือดึงผู้ประกอบการจีนมาร่วมลงทุนในประเทศไทย เพราะจากประสบการณ์ของ ซี พี นะครับที่ลงทุนในประเทศจีนมายาวนานมากกว่าบริษัทอื่นๆเนี่ย
ค่ะ
สาเหตุของการประสบความสำเร็จเลยเนี่ยก็เกิดขึ้นจากการมีพันธมิตรในประเทศจีน
ค่ะ
นะครับเนื่องจากการลงทุนไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ต้องรู้ลึกซึ้งถึงรากเหง้าทางวัฒนธรรม
ค่ะ
ไม่ใช่แค่รู้ในเรื่องเชิงธุรกิจอย่างเดียวนะแค่ไปรู้ตัวเลขอย่างเดียวนี่ไม่ได้ต้องรู้จักคนเขาในเชิงวัฒนธรรมด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงพฤติกรรมของคนในประเทศด้วยครับ
สำคัญนะคะ ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นเป็นข้อแนะนำของผม ผมเสนอให้รัฐบาลเนี่ยนะได้มีโอกาสมอง ไกลๆฮะไกลๆ เพราะผมคิดว่าเวลานี้เนี่ยไทยกับจีนเนี่ยสิ่งจุดอ่อนของเราก็คือเราขาดบุคลากร ที่เข้าใจประเทศจีนอย่างดี เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือเราต้องส่งคนไทยนักเรียนไทยหัวกะทิเนี่ย ไปเรียนหนังสือที่เมืองจีน เพราะวันนี้เนี่ยมันมันมันเลยถึงเลยขั้นที่ว่าล่ามแล้ว ตอนนี้ต้องเข้าใจจีนต้องมีจีนศึกษานะฮะต้องจีนศึกษา ถ้าสมมติเราสามารถจะส่งปีสักห้าพันคนเนี่ยไปเมืองจีนเนี่ย ห้าปีเราก็ได้สองหมื่นห้า แล้วถ้าจีนส่งมาสักห้าปีสักหมื่นคนเราก็ได้สามหมื่นห้าเพราะในสามหมื่นห้าเนี่ยคนจีนรู้เรื่องเมืองไทยอย่างดีไทยรู้จีนอย่างดีเนี่ยผมว่าการค้ามันเกิดขึ้นแน่นอน